มาดูเวฟ 110i คันนี้นะครับ S3 นะครับ บิดไม่ขึ้นนะครับ ตึกตักตึกตักนะครับ ไม่รู้จากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวมาลองเสียบด็อกเตอร์ดูนะครับ ว่ามันติดโค้ดอะไรมั่งนะครับ ติดโค้ดน่าจะติดโค้ดนะครับ ตัวนี้เป็น S3 S3 นะฮะ โอ้นะครับนี่ ติดโค้ดทั้ง4ตัวเลยนะครับนี่ รหัสความผิดปกตินะครับนี่ ตัวตรวจจับ MAP มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง ตัวตรวจจับ TP มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำ ตัวตรวจจับ IAT นะครับมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูง หัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับบกพร่องนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองลบโค้ดดูก่อนนะครับ ชึบ รีเซ็ต ขอเวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยว กลับ เทนปิด ดึงออก ลองสตาร์ทดูสิ ติดโค้ด4ตัวนะครับ แต่ผมดูไปแล้วน่าจะยังไม่ได้นะครับ ลบโค้ดเสร็จ ปกติไหม ยังไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมดูไปแล้วนะครับ พวกเรือนพวกอะไรยังไม่โอเคเท่าไหร่ นะครับ นี่สายนี้ก็ขาดนะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เวฟ 110i 2009 นะครับ ตัวนี้เป็น S3 นะครับ